กัญชาข้างบนคืออะไรนี่อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
คุณชันกี่โมงค่ะ
น่าจะ
ครับ
นอนแล้วเหรอ
วันนี้เราอยู่ที่ Amsterdam
ใช่
แบบชื่นชมอากาศบริสุทธิ์ เขาบอกว่าที่ Amsterdam มีอากาศบริสุทธิ์มากนะคะ
ดีกว่าที่
ที่ไทย
เยอรมันอีกเหรอ
อ๋อไม่ แกล้งวันนี้นะคะอู้วิวแบบกว้างมาก
เลิศมีว่ะอะไรอ่ะ
มองเห็นได้ตลอด
มาเชล โอ้โหมีด้วย
พานาชาญมาเที่ยวนะคะ
That would be great.
อันนี้แบบไม่ได้เอากลับบ้านนะ เฮ้ย แล้วดูแบบโทรศัพท์
ก็ไม่รู้
โทรศัพท์แบบสมัยก่อนอาบน้ำก็คือมีแบบอ่างมีที่อาบน้ำปกติแต่ถ้าใครอายนะคะ เพราะว่าอาจจะรู้สึกไม่โอเค เพราะว่ามันแบบเป็นกระจก
เป็นมินิบาร์ฟรีนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะเก็บของนะคะ แล้วก็ออกไปที่เที่ยวในตัวเมืองนะคะ
ถึงแล้วค่ะ Amsterdam ทำไมตอนนี้เราไม่เห็นได้กลิ่นแบบว่า ไม่ได้กลิ่น weed เลยอะตอน summer มันได้กลิ่น
Das ist der falsche.
weed
Nein, das ist der falsche Platz. Das war auch nicht überall, Schatzi.
อาโซ จริงเหรอ
ใช่
บ้าน Amsterdam มันจะเป็นเอียงๆนะคะ ข้างบนมันจะมีเหมือนแบบตะขอสมัยก่อนเขาก็จะเอาแบบของที่ผ่านมาทางเรือ ตรงเนี้ย แล้วก็เอาขึ้นไปทางหน้าต่าง อากาศหนาวก็จะมีคนล่องเรือเหมือนกันนะคะ แล้วก็คลองเนี่ยมันจะยาวไปทั่วทั้งเมืองเลยค่ะ ตั้งแต่เดินมาคือเห็นร้านอาหารไทยเยอะมากขายไทย snack ต่างๆ ตึกมันก็จะแบบเอียงๆอะ อันนี้ก็จะเป็นขายแบบว่า กัญชา คุกกี้กัญชา นี่ไง รสชาติ bubble gum รสชาติแบบช็อกโกแลต เผ็ด สนใจปะ
ก็ได้ซื้ออะไรก็ได้
<laughs> ข้างบนคืออะไรนี่ อ๋อ โอเค ก็มีความครีเอทีฟ
อันนี้คือเรือบ้านค่ะทุกคน มีน้ำมีไฟใช้ได้จริงนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาจอดแล้วก็อยู่เลยนะคะ ต้องมีใบอนุญาต ซึ่งได้ยินมาว่าราคาเป็นล้านเลย ส่วนเรือลำนี้เป็นร้านอาหารนะคะ ข้างในก็จะเห็นคนทานอาหารค่ำนั่งจิบไวน์กันอยู่ค่ะ บรรยากาศชิลมาก
เราจะเห็นว่ารถจอดแบบริมคลองมากนะคะ แล้วก็ไม่มีที่กั้น <laughs> เป็นแบบ เป็นทดสอบความสามารถนี่มากเลย ถ้าใครเมาเนี่ยก็คือ ยังไงจะเดินตกคลองหรือเปล่า โฉมหน้าผู้ซื้อ ของดีนะคะ ตอนนี้นะคะ <laughs> เราก็รอคุณชายทอมอยู่หน้าร้านกัญชา มันที่นี่ก็จะเขียนว่า coffee shop แต่ว่าข้างในคือขายกัญชานะคะ แล้วชานกลิ่นข้างในเป็นยังไงบ้าง
ก็หอมอ่ะหอมดิ
หอมเหรอ <laughs> หนูว่ามันเหม็นเหมือนเหม็นเขียว <laughs> กลิ่นแบบว่า แม่ทอมจะซื้อแบบคุกกี้มาให้เราละ
Do it now. But I think will take longer.
รสชาติ อร่อยนะ
The effect of this.
บุหรี่ไปนิดนึงก็มีความรู้สึกแบบ มาช้าๆแล้วนะชานเมายัง ไม่เมา
มาบุรี
เมาบุหรี่ <laughs> ไม่ได้เมากัญชาเมาบุหรี่ เป็นแบบกัญชาผสมบุหรี่ หลังจากทุกคนเมานะคะ ก็มาแวะกินข้าวร้านอาหารจีน อาหารยังมาไม่ครบแต่ว่า น่ากินอยู่
In der Mitte มีใครกินซอสอันนั้นไหม
กินไหม
อะไรอ๋อมันเป็นที่จิ้มไอ้นี่เหรอ
พริก
จิ้มหมูกระทะเหรอ
น่าจะใช่สำหรับนักท่องเที่ยวจริงๆนะคะ มันแบบสีสันมาก
Exactly.
Red light จริงๆ <laughs> พ ลัส
I like that they are so creative.
ฉันอยากได้ชุดนี้ปะ เธอใส่แล้ว
สิ่งที่ได้จาก Amsterdam คือระวังจักรยาน <laughs> จักรยานฆ่าคนได้ แล้วก็ปิ้นปิ้นตลอดเวลา เยอะมาก ทั้งขับทั้งจอด นักท่องเที่ยวทั้งคนปกติต้องแบบเดินระวังหนาวไหม <laughs> กางเกงขาดแต่ไม่หนาวเนอะ <laughs> ฮะ ไม่เอา <laughs> มีอยู่
Amsterdam บรรยากาศตอนคืนคือดีมาก ทั้งแสงสีนะคะ ไม่แปลกใจว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงเยอะ นี่ขนาดอากาศหนาวสุดๆนะคะ แต่ก็ที่แม่น้ำก็ยังมีคนล่องเรือดินเนอร์ หรือว่ามีคนเดินเล่นกันอยู่ตามถนนเลยนะคะ
คนเยอะมาก เขาถ่ายเรา เราถ่ายเขา bye bye ให้เราด้วย <laughs> So เรามาสรุปหน่อยค่ะอ้วนชอบไหม Amsterdam
ชอบครับ
ชอบอะไรอ่ะ
แต่ว่า กลิ่นกาจ้ามัน
กันจ้า
บางครั้งมันแรงเกินไปครับ
<laughs> ใช่ มันแบบเขียวอ่ะ <laughs> กลิ่นมันแบบเขียวมาก แล้วคือบางทีอ่ะ ถ้าคนแบบไม่ดูดบุหรี่ไม่แบบดูดกัญชาก็แบบมีความแบบปวดหัวเนาะ
อืมใช่ มันแบบ
ลองคุกกี้ไปตอนแรกก็
แบบ
ไม่รู้สึกอะไร แต่พอเดินเดินวิใจเริ่มวิววิว <laughs> แล้วก็เลยต้องแบบพักไปหาอะไรกิน กินน้ำกินข้าวอิ่มก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว อากาศแบบ <laughs> หนาวลมเย็นมือก็แบบแข็งมากแบบ มือชา ดู ลิฟต์ระบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ต้องกด ต้องเอาไปแตะ แล้วก็มากดเลข แล้วก็ลิฟต์ก็จะบอกให้ขึ้นซ้ายหรือขวาหรือตัวไหน แต่บางทีมันก็ ไม่ work แล้วก็กดกดอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าคนแก่ใช้นี่ก็คือไม่ได้แน่เลย
Ich bin überrascht, dass mein Vater kein Espresso trinkt. They really made me like, and everyone be like,
Yeah.
อะไรอะ <laughs> เออ
What's wrong? What's wrong with you?
วันที่2เรามาล่องเรือนะคะ โชคไม่ดีตามเคยฝนตกตลอดเวลา แล้วฝั่งที่เรานั่งเนี่ยฝนสาดแรงมาก ทำให้แรกๆไม่ค่อยเห็นอะไรชัดสักเท่าไหร่ หลายครั้งก็ต้องถ่ายรูปจากฝั่งอื่นมานะคะ แนะนำควร plan ให้ดี มาให้เร็ว เลือกที่นั่งติดหน้าต่าง นั่งแถวๆข้างหน้านะคะ จะได้เห็นอะไรชัดเจน แม้ว่าอะไรหลายๆอย่างจะไม่เอื้ออำนวย แต่ว่าประสบการณ์ที่เราได้จากการล่องเรือครั้งนี้ดีมากๆ และได้เห็น Amsterdam ในอีกมุมมองที่กว้างขึ้น มันเป็นคนละอารมณ์กับการเดินเล่นเที่ยวเองเลยนะคะ ได้เห็นตึกทั้งสองข้างทางที่สวยมากๆ สถานที่สำคัญต่างๆ แล้วก็ประวัติความเป็นมาค่ะ ซึ่งถ้าเราเดินเองเนี่ยอาจจะเก็บภาพใหญ่ๆของเมืองไม่ได้หมด สิ่งที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนจะมีหูฟังส่วนตัวนะคะ แล้วก็สามารถเลือกภาษาได้เลย ซึ่งคำบรรยายภาษาไทยก็มีเช่นกันค่ะ
อ่านว่าแกบ้าขำ <laughs> ก็บ้าขำ